ก่อนอื่นซีรีส์จัดการซอมบี้ทุกตัวใน Project Zomboid ของผมตั้งแต่เริ่ม ผมตั้งมั่นว่ามันจะแสดงการจัดการซอมบี้ทุกตัวแบบไม่ตัดต่อ ไม่เร่งความเร็ว เพื่อให้คุณได้เห็นว่ามันบันทึกการจัดการทุกตัวจริงๆ แต่วิดีโอล่าสุดนั้นผมอัดหน้าจอ แล้วผมลืมเปลี่ยนไปอัดเกม ตอนอัดเสร็จผมเห็นว่าวิดีโอไม่มีปัญหาอะไร ผมก็เลยทำ backup เซฟทับเกมไป หลังจากนั้นตอนมาตัดต่อถึงเห็นว่าผมอัดผิดวิธี ภาพมันจะดูไม่ลื่นไม่ลื่น คุณลองสังเกตดูจะเห็น ผมเป็นคนที่ซีเรียสมากเรื่องนี้ เพราะตอนทำ channel เก่าผม cast เกม Persona ห้า วิวก็ดีอยู่ จนกระทั่งวิดีโอหนึ่งเสียงเกมมันดังเกินไป ไม่ค่อยได้ยินเสียงผมพูด หลังจากนั้นซีรีส์นั้นคือวิวหายเลย ตอนผมตัดต่อผมเลยถูกมัดมือชกให้ตัดต่อแบบยูทูบเบอร์ดังๆ ซึ่งมันก็ออกมาโอเค ถือว่ากู้วิดีโอได้บ้าง ปัญหาคือหลังจากนี้นั้นผมไม่รู้ว่าผมจะเอายังไงต่อไป ผมก็เลยต้องขอความเห็นของพวกคุณทุกคนว่า วิดีโอต่อไปผมควรจะเอายังไงต่อ หนึ่ง คือผมกลับไปทำแบบเดิม คุณจะเห็นการจัดการซอมบี้ทุกตัว หรือ สอง ผมก็ตัดต่อแบบเดิมแหละ แต่ก็จะมีช่วงที่ตัดต่อแบบยูทูบเบอร์ฝรั่งแบบนี้ ตอนที่คิดว่าสู้กับซอมบี้ในที่ใดที่หนึ่ง ซ้ำๆเดิมๆนานมากพอแล้ว ตอนนี้ผมโอเคทำได้ทั้งสองแบบ เพราะว่ามันไม่ perfect ไปแล้ว ก็จะขอรอความคิดเห็นของพวกคุณคนดูนะครับ ช่วยคอมเมนต์โหวตให้ผมรู้ทีนะครับว่าอยากได้การตัดต่อตามจังหวะเพลงแบบนี้ไหม คอมเมนต์ในวิดีโอนี้หรือวิดีโอที่แล้วที่เป็นปัญหาก็ได้ครับ ผมจะขอไปทำวิดีโอเกมอื่นๆ รอจนโหวตเป็นเอกฉันท์ก่อน Member และคน donate จะนับเป็นสองโหวตและ Member ตรา Niche สีชมพู นับเป็นสามโหวตนะครับ ขอบคุณครับ อย่างที่ผมเล่าให้พวกคุณฟังในซีรีส์นี้ว่าผมรู้จักเกมนี้จากวิดีโอของ Harvest วิดีโอที่ผมคิดว่าดีที่สุดบน YouTube แม้ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนใจคิดว่าวิดีโอที่ดีที่สุดตอนนี้คือวิดีโอนี้ แต่ในตอนนั้นผมประทับใจเกมนี้มากที่มันสามารถเล่าเรื่องราวที่เติมเต็มผมได้ ผมได้ดูหนังซอมบี้ครั้งแรกที่บ้านเพื่อนของผม หนังเรื่องนั้นมีชื่อว่า Dawn of the Dead รุ่งอรุณแห่งความตาย หนังเรื่องนั้นเปิดโลก genre ซอมบี้ให้กับเด็กตัวเล็กๆอย่างผม แต่ผมไม่เคยอินกับมันเลย เพราะเรื่องราวในหนังซอมบี้มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเกินไป ทำไมคนถึงไม่ใช้เวลาพยายามสร้างการป้องกันที่ดีกว่าเดิมแทนที่จะมัวดื่มด่ำไปกับอิสรภาพที่วันสิ้นโลกได้ให้ ทำไมถึงไม่ใส่ไม่เย็บเสื้อผ้ากันซอมบี้กัด ทั้งที่โดนกัดครั้งเดียวคือจบสิ้นชีวิตเลยนะ ทำไมไม่ปลูกอาหารเลี้ยงสัตว์บนดาดฟ้า ทำไมไม่ใช้สิ่งที่มีที่ทำได้มาเป็นเครื่องมือในการจัดการซอมบี้ ทำไมถึงไม่วางแผนวางกลยุทธ์อะไรเลยในการต่อสู้กับอะไรที่สามารถยุติการดำรงอยู่ของมนุษยชาติได้ แต่ในวิดีโอของ Harvest นั้นมันไม่มีความไม่น่าเชื่ออะไรนี้เลย เพราะสิ่งที่เกมนี้เสนอให้กับผู้เล่นให้พวกเขาสามารถทำได้ เกิดเป็นเรื่องราวที่ผมตกหลุมรักที่เกิดขึ้นโดยเกมเมอร์อย่างพวกเรา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมลองเริ่มเล่นเกมนี้ หลังจากวิดีโอแรกที่ลองเล่นก็เป็นสองอาทิตย์ที่ผมไม่สามารถอัดเสียงได้เพราะย้ายบ้าน หลังจากนั้นผมเริ่มซีรีส์จัดการซอมบี้ทุกตัวที่ทำให้ช่องของผมเริ่มมีวิว ผมได้ไปสำรวจพื้นที่ต่างๆนานาเป็นครั้งแรกกับคนดู เพราะว่าผมจำสถานที่ในวิดีโอของ Harvest ไม่ได้มากนักหรอก เพราะตอนนั้นผมดูไม่เข้าใจเกมนี้ หลังจากนั้นมีคอมเมนต์อยากเห็นผมเล่น Zombie Sprinters ที่วิ่งเร็วได้ พอผมลองเล่นผมชอบมากๆ เพราะมันบังคับให้เราต้องวางแผน เพราะว่าผมไม่สามารถแค่วิ่งหนีซอมบี้ได้
お前はもう死んでいる。
ผมจึงเปลี่ยนซีรีส์มาเป็นจัดการซอมบี้ random ทุกตัว ตามคำแนะนำของคนดู เริ่มมามันยากมากๆ มันทำให้ผมกลับมากลัวซอมบี้อีกครั้ง เหมือนกับเมื่อช่วงสองอาทิตย์แรกที่ผมหัดเล่นอยู่คนเดียวลำพัง เห็นไหม เห็นไหมว่ามันปัญหา แต่มันก็เยอะกันเหลือเกิน มันมีเยอะเกินไปอ่ะแบบไม่รู้ทำไง ไอ้ตาเหี่ยวกับหูดีเนี่ยแหละ โอ้โห แบบไม่ให้เราทำอะไรเลยอ่ะ ไม่มีหนทางเลย คิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ แล้วแบบหนึ่งในสามก็คือเป็น Sprinters อยู่ดีอ่ะ ผมใช้ความรู้เรื่องตัวเมือง West Point ที่ผมได้สำรวจในซีรีส์ก่อนหน้าในการวางแผนเอาชีวิตรอด ไป ฮึบ corn dog burrito มา แล้วเข้า เฮ้ย มันจะมาแล้ว เบรกมา จะหนักไปไหม ไร้ประโยชน์ อยู่ได้แค่แป๊บเดียว hammer อุ้ยโคตรน่ากลัวเลย ผมเริ่มคิดสร้างบังเกอร์ที่มันพัฒนามาเรื่อยๆ จนเป็นจุดปัจจุบันที่ทำให้ผมกล้าวิ่งหาซอมบี้ Sprinters อย่างบ้าบิ่นได้ เกมนี้ที่สอนให้ผมรู้ถึงสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งว่าซอมบี้ไม่มีวันเป็นจุดจบของมนุษย์ได้หรอกครับ เพราะมนุษย์จะคิดหาหนทางวิธีได้เสมอ มนุษย์เรานั้นล้ำกว่าตัวละครในหนังนั่นที่ทำอะไรงี่เง่าเพียงเพื่อให้เรื่องดำเนินต่อไป มนุษย์เรานั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่หลักแหลมที่สุดแล้ว StarCraft แสดงมันได้ดีมากๆ เผ่ามนุษย์จะเป็นเผ่าที่ใช้กลยุทธ์แท็กติกอะไรมากมาย มันช่างน่าทึ่งที่เกมเกมแรกที่ผมได้เล่นในชีวิต มันทำออกมาได้เลอเลิศขนาดนั้น นั่นก็เป็นเรื่องราวของผมกับการเอาชีวิตรอดใน Project Zomboid เกิน หนึ่งร้อย วันจากซอมบี้ทุกรูปแบบตามชื่อวิดีโอ แต่ผมมีเรื่องราวของผมกับเกมนี้ก่อนหน้าที่ผมจะดูวิดีโอของ Harvest ซะอีก เพราะเกมนี้อยู่ในบทสนทนาระหว่างผมกับลูกศิษย์ของผม ในตอนที่ผมยังเป็นครูสอนอยู่เมื่อในช่วงโควิด หลังจากนั้นมีอะไรเกิดขึ้นมากมายที่ทำให้ผมกลับมาทำ YouTube ในตอนนี้ผมรู้สึกอยากจะแชร์กับคุณคนดู เพราะคิดว่าผมไม่อยากจะเป็นคนที่ทำให้วิชาชีพครูเสียหาย ผมกลับมาทำช่องนี้หนนี้ เหตุผลแรกและเหตุผลที่สำคัญที่สุด คือผมมีความสุขที่ได้ทำวิดีโอ ผมชอบเกมเพราะมันมักจะไม่อ้างลิขสิทธิ์ แต่ไม่ใช่ทุกเกมนะ Metal Gear อ้างลิขสิทธิ์ภาพและเพลง อย่างที่ผมเคยพูดว่าวิดีโอ Metal Gear ของผมโดนลิขสิทธิ์หมดเลย ล่าสุด Civilization หก อ้างลิขสิทธิ์เพลงของ Ultraman ทำให้ผมผิดหวังมากๆ เวลาผมรักเกมเกมหนึ่งเช่น StarCraft เช่น Cyberpunk สอง พันเจ็ดสิบเจ็ด มันเป็นเพราะเกมเหล่านี้ไม่อ้างลิขสิทธิ์ใดๆ ทั้งใน cutscene ที่น่าประทับใจ และบทเพลงระดับเทียบเท่ากับหนังดังพันล้าน คุณก็จะเห็นว่าผมมักจะใช้เพลงของ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ในการ cast Project Zomboid ของผม เหตุผลที่ สอง ที่ผมกลับมาทำ เพราะตอนที่ผมเป็นครูนั้น ผมเห็นว่าลูกศิษย์ของผมได้รับอิทธิพลจากสตรีมเมอร์ จากอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์มากที่สุด และมันก่อให้เกิดปัญหาในห้องเรียนมากมาย เช่น การใช้คำภาษาอังกฤษที่ไม่สุภาพ หรือการลอกเลียนแบบอะไรที่ไม่เหมาะสม ผมเลยอยากจะเป็นคนคนหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้เป็นตัวอย่าง เป็นเพียงตัวเลือก คนที่ใช้วุฒิครูจากประเทศอังกฤษมาเป็นคนคนหนึ่งที่จะออกเสียงคำภาษาอังกฤษ ที่จะให้คำปรึกษาตอบคอมเมนต์กับคนดูคนไทยที่คิดอยากจะศึกษาภาษาอังกฤษแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง และที่จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษในคอมเมนต์กับคนดู คนที่ไม่มีช่องทางอื่นให้ได้ฝึก ในตอนแรกผมทำเป็นภาษาอังกฤษ
I have never played this series before. There are some negative reviews on this game about the abysmal P C port and the appalling lighting. Trying not to be a fool like I usually am, I decided to watch a video comparing the original and the Legendary Edition. And here's why you should buy this Mass Effect Legendary Edition. It is more progressive.
The council isn't gonna ask me any questions, are they?
I doubt it. We've made our reports. Now we just have to trust Ambassador Udina.
No, we don't, sir.
Look! In the original, this nerd's is still stuck in the elevator!
แต่ผมเปลี่ยนมาทำเป็นภาษาไทย เพราะผมตระหนักได้ว่าสิ่งที่ผมต้องการจริงๆ คือประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลก ผมทำวิดีโอนี้เพื่อจะบอกคุณว่าเหตุผลนี้ที่ผมทำเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าผมอยากได้รับคำชมว่าผมเป็นคนดี เพราะที่ผมเริ่มทำวิดีโอแบบนี้ ผมต้องการจะเอาคืนพวกอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์ที่ทำอะไรไม่นึกถึงเด็กๆที่ติดตามดูพวกเขา
Skibidi or gyat.
If Georgia's like, I have a bigger gyat than you, I'll be like,
What is a yacht?
be so for real with it. What? I'm sorry, what?
What on earth is a yacht? A yacht?
You A gyat! So, a gyat?
It stands for
Um, it stands for girl, your booty thick.
your girl, your ass is thick.
It's like, it's like basic, yeah, yeah, yeah. If you have a B B L or if your butt shakes when you walk, that's when you would yell gyat at somebody.
ผมทำด้วยความเจ็บแค้นที่ผมเฝ้านำเรื่องเด็กๆยุคอัลฟาสมาธิสั้นลง พัฒนาการในชั้นเรียนที่ไม่ถึงมาตรฐาน
Asking parents to start working with teachers in order to get their children to where they need to be in terms of literacy. I'm a seventh grade teacher. A lot of my students read very well below grade level. You can point fingers and blame who you want, but the reality is these children cannot read on grade level. And we are having to dumb down curriculum to get these kids to where they need to be, and they're not getting there. I promise you, and I'm not the only one saying this, there are thousands, if not millions of teachers across this country who are saying the same damn thing.
มีปัญหาการติดหน้าจอ
So this might be a controversial topic, but I'm gonna tell you guys why we got our one-year-old an iPad for Christmas. Honestly, this was supposed to be her gift last year.
แล้วองค์กรไม่สามารถทำอะไรได้เลย ได้แต่ปัดเรื่องไป เพราะมันเป็นปัญหาที่เกินสถาบันศึกษาจะแก้ได้
Because I also teach seventh grade, and we have kids that have math grade level equivalents of first and second grade, third grade, many at fourth grade, very few at grade level, very few, uh, if any in some classes.
ผมทำเพราะอยากจะแก้แค้นที่สังคมโยนภาระในการเลี้ยงดูเด็กมาให้ครูบาอาจารย์ที่ทำอะไรไม่ได้นอกจากพยายามควบคุมความเสียหาย
Hey, I was calling because I'm having a, a little bit of an issue out of your son today. He is not wanting to sit down in his seat and he will not stop talking. So I was
Oh my God, I thought he was sick. Um, so y'all don't handle that?
I just want us to work together to ensure the success of your scholar.
I seen him up there to that school because y'all need to know how to handle. I thought they had teachers that know how to handle kids. I mean, if y'all can't handle them, I don't, I don't know what you want me to do.
คุณจำเป็นจะต้องรู้ว่าผมกลับมาทำ YouTube เพราะเหตุผลนี้
Having to teach and work with you guys as children has been the most traumatic experience of my life. I teach five-year-olds ballet. They don't respect any authority. You ask them, can you stand in your designated spot? They're telling you no and shut up. You don't get to tell me what to do. You're not my mom. When her mom came to pick her up, I said, hey, your daughter's having a hard time following instructions. Seven times today, I've had to redirect her to just sit in her spot. And mind you, this is a mom. Clearly, she didn't want to fucking sit right there. So, I mean, if she's telling you she don't want to do something, why keep asking her to do it? You know she's not going to do it. And another thing that's heart-wrenching, it's horrifying. Your five-year-old daughters are asking to listen to Pound Town.
Five-year-olds are requesting this song. This is the song that they want to hear in their ballet class.
I'm playing them Princess Tiana ballet music, and they are asking me, can we hear Pound? Y'all come in and you're more worried about what's going on on your Instagram and TikTok feed versus being a parent. Be a fucking parent. You guys don't parent your children at all. They have no basic comprehension skills. They can't sit still. No attention span. They're hitting people. They can't talk. They can't communicate. If you ask them a question, they're rude, nasty, horrible attitudes at five. And they want to hear Pound Town.
Please, we are in a crisis mode. And this is not just because of COVID. This is not just because kids were out of school for a long time. That is a huge contributing factor to it. But it's also because they're in environments where education and literacy are not emphasized, or it's not modeled.
สำหรับใครที่อยากจะเริ่มศึกษาภาษาอังกฤษ ผมแนะนำเว็บที่ชื่อว่า community courses dot memrise dot com คุณสมัครอะไรเสร็จ คุณไปที่ courses I speak คุณพูดภาษาอะไร คุณเลือกไทย หลังจากนั้นคุณเลือกภาษาอังกฤษ จะเป็นสหรัฐหรือจะเป็นสหราชอาณาจักรก็ได้ คุณเลือกอะไรที่เป็นหนึ่ง แล้วคุณก็เล่นไป New Frontiers หนึ่ง นี่นี่ได้ นี่ได้ อันนี้คือปหนึ่งปสอง คุณเริ่มที่ New Frontiers ก็ได้ คุณเลือก Learn New Words แล้วคุณก็เล่นอย่างเงี้ยไป
Brother.
Cousin, brother, brother. Cousin. Father, brother, brother. Father, father.
ถ้าคุณต้องการอะไรท้าทาย คุณ add ชื่อของผม NavyNiche เหมือนชื่อของช่องนี้เลย พยายามทำคะแนนให้ได้มากกว่าผม เนี่ยนะ อันนี้คือภรรยาของผม คุณมาแข่งกับผม ผมกำลังพยายามฝึกภาษาญี่ปุ่น อย่างที่ผมบอกกับคุณว่าผมจะ cast NieR Automata ภาษาญี่ปุ่น คุณจะเห็นว่าผมใช้เว็บเนี้ยฝึกภาษาเวียดนาม ผมจีบภรรยาของผมได้เพราะเว็บนี้ เนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่นตอนที่ผมดูข่าวหุ้นทุกเช้า เหตุผลที่ สาม คือหลังจากเลิกสอนหนังสือ ผมหากินด้วยการบริหารกองทุน ซึ่งผมก็อยู่ได้เพียงแค่เดือนชนเดือน ไม่ได้มีรายได้ดีเหมือนตอนสอนหนังสือแล้ว แต่ผมก็ยังทำสู้เพราะทำงานนี้ไปผมก็จะรู้มากขึ้น และมันเป็นสายงานที่ผมอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญให้ได้ในสักวันหนึ่ง รวมทั้งมันเป็นงานที่ผมทำที่บ้านทำให้ผมมีเวลามาทำ YouTube ได้ ผมรักในงานนี้มาก หลังจากที่มันดึงผมออกมาจากการสอนหนังสือเด็กได้ อะไรที่ผมไม่ชอบทำเลย
I literally don't even want to teach ballet to you guys' kids anymore because they are so hard to work and deal with.
ผมเลยมีช่วงนึงที่อยากจะให้คุณคนดูรู้เรื่องการลงทุนมากขึ้น ตั้งแต่เริ่มกลับมาทำ ผมได้ทำวิดีโอพูดถึงบริษัทขายตรง ขายฝันให้คุณ และเตือนให้คุณฟังแบบอ้อมๆโดยใช้มุกเล่นคำ
สัตว์เรา จอร์จ ดับเบิลยู บุชมาพูดให้คำสรรเสริญในงานศพของผู้ก่อตั้ง Amway Richard DeVos Amway ถูกก่อตั้งโดย Richard DeVos และ Jay Van Andel เขาลงทุนทำธุรกิจหลายอย่าง แต่สุดท้ายก็มาขายผลิตภัณฑ์ Nutrilite พวกเขาทำได้ดี Recruit คนได้มากกว่า ห้าพัน คน ก็ต้องยอมรับว่าการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing หรือว่าธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายที่ Amway โฆษณา ว่าไม่ใช่อาชญากรรมแบบพีระมิด นั้นก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้จริง เพราะว่าผู้ก่อตั้งก็ทำได้จริง หลังจากนั้นสองคนนี้ก็มาสร้างเป็น Amway ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า Amway หาสมาชิกใหม่ด้วยวิธีการแทบจะไม่ต่างจากลัทธิ เข้าหาคุณ พูดดีกับคุณ เสนอหนทางการแก้ปัญหาให้คุณ ขายความฝันให้คุณ อันนี้พูดโดยประสบการณ์นะ เพราะว่าป้าผู้เป็นที่รักของผมนั้นเจอ เจอโดยลูกศิษย์ของเขา คือแบบทำได้ลงได้ยังไง ทำกับคุณครูได้ยังไง คุณครูที่แก่แล้วด้วย คนขาย Amway เขาถูกฝึกแบบนี้ คือให้ไม่พูดถึง Amway เลยจนกระทั่งท้ายบทสนทนา สมาชิกถูกกระตุ้น พูดให้แรงบันดาลใจ ให้อ่านหนังสือ ส่งเสริมให้ติดต่อคนรอบข้างของเขา และให้ตัดผู้คนที่เป็นพลังลบออกจากชีวิต นั่นเป็นการทำให้สมาชิกไม่มีที่พึ่งอื่นในชีวิต นอกจากกลุ่ม Amway คุณจะได้ achievement เหมือนตอนคุณเล่นเกม เวลาคุณเป็นสมาชิกแล้วซื้อผลิตภัณฑ์ของเขา คุณพยายามขายมันหรือซื้อมันมาใช้เอง คุณกลายเป็นผลิตภัณฑ์เอง คุณอยากจะได้ไตเติลชื่ออัญมณีที่ล้ำค่าเพื่อโชว์ในงานสัมมนา Amway สมาชิกถูกหลอกเอาเงินโดยใช้หลักจิตวิทยาทุกวิถีทางแบบนี้ ทำไม Amway ถึงยังเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ได้แบบนี้ เพราะอำนาจไง เหมือนกับบ้านเราอ่าไม่ไปไม่ไปไม่ไป
มุมนี้ที่เรา
Amway มีตึกโรงแรมของเขาเอง Amway Grand
ที่น่าตลกคือตึกนี้นั้นตั้งอยู่ที่เมือง Grand Rapids เมืองข้างๆ เมืองที่ผมเคยอาศัยอยู่ มันห่างจาก high school ของผมเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเปรียบเป็นเหมือนเด็กทารกคือห่างแค่จากแก้มถึงแก้มก้นเท่านั้นเอง แอมเวย์มีสินทรัพย์มากมาย บริษัทลูกที่มีแนวเป็นศาสนาด้วยทำให้ไม่สามารถตรวจสอบเขาได้เลยว่าการเงินของเขาจริงๆแล้วเป็นยังไง เป็นเจ้าของทีม เอ็น บี เอ มีสนาม Amway Center ทรัมป์ตอนหาเสียงชนะฮิลลารีคลินตันก็หาเสียงที่ศูนย์ประชุมเดวอส ทำให้เรารู้ว่าพวกเขามีคนรู้จักเป็นถึงขั้นประธานาธิบดี เขาแค่โทรกริ้งเดียวก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้ สินทรัพย์นอกสหรัฐอีกเท่าไหร่ก็เช็คไม่ได้ ถ้าผมจะต่อกรกับเขา บริษัทของผมจะต้องใหญ่กว่า Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett ผมจะต้องประสบความสำเร็จมากกว่า Warren Buffett มันช่างเหมือนละครที่คนที่จะต่อสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่นี้ มาจากเมืองเล็กๆ ใกล้ๆกับเมืองแอมเวย์ แก้มกับแก้มก้น นั่นแหละครับทุกคน มันอาจจะฟังเหมือนผมกำลังขายความฝันของผมให้ทุกคน ชักนำทุกคนมารวมกับผม <laughs> เหมือนผมทำเหมือนแอมเวย์ทำไม่มีผิด แต่ผมพูดได้เลยว่ามันแตกต่าง ตอนแรกผมคิดจะตั้งชื่อบริษัทของผมว่ารักสิ เพราะว่าผมเป็นคริสเตียน เหมือนกับที่พี่บอยโกสิยพงษ์ตั้งชื่อ Love Is แต่ว่าผมออกมาจาก Channel นั้นแล้ว แล้วผมก็อยากได้ชื่อที่มันเป็นภาษาไทย เพราะผมรักความเป็นไทย แล้วก็เป็นคำที่นุ่มนวล ผมคิดได้แล้วครับ เพราะงั้นในขณะที่บริษัทใหญ่ๆในบ้านเราตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ Thai Beverage <laughs> ไม่ไทยวะไม่เจ๋ง ของผมแก้มเว้ย Advanced Info Service เอ ไอ เอส ไม่เพราะเท่าคำไทย แก้มของผมเว้ย พี ที ที Global Chemical Global Chemical เป็นภาษาอังกฤษว่ะ ขอโทษที ของผมแก้มเว้ย นั่นแหละครับ ผมขอเชิญทุกคนมาเป็นสมาชิกบริษัทของผม Subscribe Channel นี้ Like แชร์วิดีโอของผม Comment แล้วคุณจะได้อัญมณีไตเติลที่คุณต้องการ นี่คืออะไรใหม่ที่ไม่เหมือนกับที่คุณได้คิดได้เจอ นี่คือความฝันที่จะเป็นจริงได้ของคุณที่ผมมีเสนอให้ นี่คือหนทางการแก้ปัญหาทั้งสิ้นทั้งปวงของคุณ
Feel หลากหลาย
นี่คือแก้มเวย์ ไอ้คำว่าแก้มที่ขวามือวิดีโอที่คุณเห็นอยู่เนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ว่านี่เป็นอีกจุดหมายของผม เพราะว่าถ้าคุณไม่ถูกคนพวกนี้หลอก อย่างที่เป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้ และถ้าคุณลงทุนอย่างชาญฉลาด มันก็จะเป็นผลดีกับประเทศเรา ดังสหรัฐในช่วง The Roaring Twenties เราไม่ต้องพูดถึงไอ้สิ่งที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้หรอก ต้นปีนี้ผมกลับสุโขทัยบ้านเกิดผม ป้าของผมบอกว่าได้เงินเกษียณครูแสนหนึ่ง รับเงินที่แบงก์กรุงไทย พนักงานเชียร์ให้ร่วมลงทุนกองทุน ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ บอกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อนๆครูของป้าก็เข้าซื้อแล้วคุณดูกราฟ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ ช่วงปี สองพันสิบเก้า ที่ป้าผมและตาศรีตาสาอายุมากแล้วเขาถูกเชียร์ให้ซื้อกัน จากนั้นคือราคาตกฮวบอย่างเดียวเลย เป็นดังกับ Pump and Dump Scheme แต่อย่างน้อยตอนนี้ป้าผมมีผมกำลังคอยแก้ให้อยู่ ซึ่งก็ยากอะ่ะ ผมเทรดมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้กำไรแค่ ยี่สิบแปด บาทเอง เพราะมันลงอย่างเดียวเล่นยากมาก แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าทิ้งไว้บนดอยแบบนั้น ปกติผมจะเทรดหุ้นดีๆ แข็งแรงแข็งแรง ผมแค่กำลังจะบอกพวกคุณว่ารอบด้านเลยกำลังพยายามควักเงินในกระเป๋าตังค์ของคุณไป และจุดหมายของผมคือช่วยคุณรักษามันไว้ในสินทรัพย์อะไรที่มีค่า ถ้าคุณอยากเริ่มหุ้นไทยที่ผมแนะนำคุณเลือก indicator หนึ่งที่ผมได้พูดไว้แล้วว่าใช้ยังไง ที่ง่ายที่สุด อาร์ เอส ไอ คุณรอให้ อาร์ เอส ไอ ลงไปถึงเส้นข้างล่างนี้ แล้วคุณก็เข้าซื้อ พอมันขึ้นมาคุณได้กำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็เริ่มทยอยขาย คุณเริ่มแค่นี้คุณก็จะรู้จักหุ้น รู้จัก อาร์ เอส ไอ มากขึ้น พอคุณรู้มากขึ้น คุณอยากจะใช้ indicators อื่นด้วย คุณกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของผมที่ผมพูดถึง แต่ถ้าคุณอยากจะศึกษามากกว่านั้น ผมแนะนำให้คุณซื้อหนังสือการบัญชีเบื้องต้นที่ราม แล้วคุณอ่านหนังสือนั้น แล้วคุณพยายามทำแบบฝึกหัด ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเข้าใจ คุณทำดี คุณลงเรียนราม รับประกันว่าถูกกว่าคอร์สเรียนลงทุนหุ้นที่เขาป่าวประกาศกันในโซเชียลมีเดียและในหน้าเว็บโบรกเกอร์เอง ถ้าคุณลงเรียนราม คุณสามารถไปที่ราม ไปติดต่อหาคุณครู แล้วถามเขาถ้าคุณไม่เข้าใจอะไร เขาช่วยครับ ทำไมผมถึงรู้ เพราะผมทำแบบนี้ ที่ผมเล่าให้ฟังตอนที่ผมทำงานที่ไทย ที่เมียนมา ผมก็ลงเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่รามไปด้วย เวลาผมมีปัญหาอะไรผมกลับไทย ผมก็ไปที่ราม แล้วผมก็ไปถามคุณครู แล้วผมก็ใช้มันทำงานเลย ผมสนิทกับพี่บัญชี เพราะผมไปถามเขาเรื่องการบัญชีอะไรที่ผมไม่เข้าใจ คุณครับ มหาวิทยาลัยอย่างเช่นรามเนี้ยไม่ใช่ประเทศไหนก็มีนะ คือเราโชคดีมากๆที่ประเทศเรามีอะไรแบบเนี้ยนั่นก็คือช่องนี้และเหตุผลที่มันกลับมามีวิดีโอใหม่ๆทุกๆอาทิตย์อีกครั้ง ขอบคุณจริงๆครับที่มาติดตามกันจนถึง สองพัน ซับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังผม ผมขอให้ทุกคนอย่าหยุดนำเทรน แล้วพบกันใหม่
And I know I'll die smiling. Meanwhile, your people will be crying, for they will know what they told was just a lie that was got too old. I was so bold because of my youth. It was eternal, yeah, it is the truth. I was just a single peon yawning for the dawn over yonder. In the Neverland, things don't get old like all the lies in the fold. You're trying to keep my people cold, soul and skull. They will be told they're free to hold the goal of never old.
I am a lost boy.